สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่ง งานอยู่เมืองพลครับผม มาเบิ่งบรรยากาศงาน อยู่เมืองพลครับผมในนี้มี งิ้ว ให้เบิ่งครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง งิ้ว <laughs> อยู่เมืองพล เนี่ย เสียอก นี่ครับ เสียอกพามาเบิ่งงิ้ว
เบิ่งอยู่ครับ
<laughs> มาตรฐาน
เดี๋ยว
งิ้วอยู่เมืองพลเนี่ย
เบิ่งพี่น้องคึกคืน
ฮะนี่ โอ้มองนี้ก็มี โอ้สุดยอดเลยครับ งานงิ้ว งานงิ้วเมืองพลสุดยอดอีหลีครับ งามครับ บรรยากาศงามอีหลีครับพี่น้อง <coughs> อันนี้เจ๊กหยัง เจ๊กอุดรเด้
อะไรครับ
บ่เจ๊กอุดรบ่เนี่ย
เจ๊กอุดร
<laughs> นี่ เจ้าเจ๊กขอนแก่นนี่อ๋ออันนี้เจ๊กอุดรโอ้
และเมื่อราชบุตรเขยนั้น ได้เดินทางกลับสู่จวนราชบุตรเขยซึ่งก็มีองค์หญิงและบุตรชาย รอคอยตนกลับมาอยู่เพราะว่าก่อนที่ราชบุตรเขยนั้น จะออกไปว่าราชการกับองค์ฮ่องเต้นั้น ราชบุตรเขยนั้น ไม่ได้รู้คำสั่งล่วงหน้าจากองค์ฮ่องเต้ว่าจะให้ตนนั้นเป็นแม่ทัพกองหน้านำกองกำลังฝ่าล้างโจรกบฏในครั้งนี้ และเมื่อราชบุตรเขยกอหวยเต็กนั้น ได้รับพระบัญชาจากองค์ฮ่องเต้ว่าให้นำทหารไปสมทบกับองค์ฮ่องเต้
เบิ่งบรรยากาศครับหน้างาน
ณที่ลานเมืองดังนั้น
หน้าศาลเจ้า
ราชบุตรเขยกอหวยเต็กได้เดินทางกลับจวนเพื่อไปสั่งเสียเมียและลูก
เมืองพลครับ
และฉากนี้เราก็จะขอกล่าวถึงองค์หญิงและบุตรชายของตนซึ่งรอการกลับมาของราชบุตรเขยกอหวยเต็ก
บ่ได้เอามาหรอก เดี๋ยว ยืนอยู่แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวจะไปถ่ายศาลเจ้าแป๊บนึง ตรงนั้นแป๊บนึง
โอเคมาตอนนี้
บรรยากาศอยู่เมืองพลครับผม โอ้ศาลเจ้าอยู่เมืองพลครับ สักการะบูชา โอ้ เนี่ยครับ นี่เขามาไหว้ขอพรอยู่นี่ครับผม มาไหว้ ขอพรอยู่นี่ครับ บรรยากาศในงานงิ้วครับผมงานงิ้วเมืองพลครับสุดยอดครับผม โอ้ ดีครับ คนหลายหลายครับมาเที่ยวครับ งานงิ้วเมืองพล หลายครับ ขอพรครับไหว้ขอพร บ่จักคือกัน <laughs> มาในงานเขาก็มักไหว้ขอพรอยู่เด้ครับผม โปรโมทงานท่องเที่ยวเขาพร้อมละ ฟังผมก็จะเป็นงิ้วครับผม บรรยากาศงานงิ้วเมืองพลครับผม ได้มาเที่ยว จักหน้อยครับ บริษัทคำผลสุรินทร์พาวเวอร์ อำเภอพล คนก็หลายหลายครับ ฟังเพลงงานงิ้วเด้ฟังนี่ก็งิ้วเล่นอยู่ ฮะ
สิพาไปเบิ่ง หมอลำ
หมอลำ
ครับ ไปให้กำลังใจกันครับ
ที่ ที่
ครับ กับทีมงานคำพุนรวมมิตร
คำพุนวะคำพุนวะมื่อนี่
ครับผมไปให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อพิทูลครับ พ่อพิทูลคำพุนรวมมิตรครับผม
คำพุนรวมมิตร
ไปทางไหนบุ
เด้
เขาไปทางไหนบุ
จากแล้ว
เขาต้องออกงานอีกดิ
อันนี้ออกได้โอ้นี่ทางที่ โอ้ไก่นำเที่ยวยังหลงทางอยู่
บรรยากาศพี่น้อง เป็นตาเที่ยว
<laughs>
เพชรลำเพื่อนห่อกันสิจวดครับมือ
จอดมือเนาะ
ครับปีกแตกครับ ก็บัตรฟรี
<laughs> บัดพี่ <laughs> วิกแตก <laughs> แน่นอนนี่เรียกว่าวิกแตก <laughs> วิกแตกบัตรฟรีเลย ฮะ
บอก ไปต้องเลี้ยวขวาต้องเอาผลว่าเลี้ยวขวาดอก
เบิ่งบรรยากาศ
แต่ว่าเขาคนต้องเลี้ยวขวาไปนี่ แต่ว่าเขาคนต้องเลี้ยวขวาไปนี่
ที่ โอ้
ไอ้กันนั้นพี่มองความเผานะ
เฮ้แม่นบ่ล่ะ
เวที
ว่าเราของเรา
หืม แปดคือบ่ขึ้น แป๊บนึงนะพี่น้อง โอเค แปดขึ้นแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ครับคนหลายหลายครับวันนี้ อันนี้มื้อแรกเป็นบ่
ครับผมเฮ้ยว่ามันมื้อแรกหลายมื้อแล้วครับ
เนี่ย ฮะ
2-3 มื้อแล้ว
2-3 มื้อแล้วบ่โอ้คนก็หลายเนาะ
คำผุนมื้อนี้แล้วของเรามื้อ
อ๋อโอเค มื้อนยังเป็นลำเพิ่น
ทีมงานพญายจอย
ดิเฮียจ้อยบ่
ได้เก็บกันแล้วน้ำคำ
ดิ โอ้สายจวด <laughs> มีสายจวดอยู่ <laughs> คำบุญลมมิตร
นั่น หันเล่า เอา บอกไม่ทันใช่แล้ว
เฮ้ย ไอ้
ราชสีห์โน้มตัวลงไป เดิน สุลา ของเจ้าที่โกเอา แม้แต่เทพยังเมา แล้วไอ้เจ้าสิงโตน้อยมึงจะเหลือเหรอเอาขอพักพอเปียง ปรบมือดังๆให้สิงโตครับ
อันนี้เสียออก พาเที่ยวงานเมืองพลครับ งานเงี้ยวเมืองพลครับเสียออก
ราชสีห์นั้นเมาสิแล้วเอามันยังไงกันแค่ เฮ้ย ตำนานที่ยิ่งใหญ่ ราชสีห์มงคล หงไฟหงสุดยอดแห่งวงการสิงโต ราชสีห์นั้นได้กินรสสุรา
อันความ
ดื่มน้ำอ่อนเปรี้ยเพลียแหละ มันเมาเสียได้กันไร แต่ลืมไป้หรือเปล่าว่า
โอ
ราชสีห์นั้น ได้กินดอกไม้มงคลขึ้นไปซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะ ยานั้นได้ต่อต้านพลังฤทธิ์เหล้า ราชสีห์จึงฟื้นคืนสติกลับมา บารมีของตุ้นเถากงมาบารมีของ
อันนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศ
ท่านประธานการจัดการคณะกรรมการทุกท่านครับรุ่นที่77ราชสีห์ได้ดอกไม้แล้วไอ้โอ้ยตีแล้วครับโอ้ย
ภายนอกกันครับ
ผลงานของลูกชัยมงคลครับปรบมือให้ สิงโตมงคลปรบมือครับโอ้โห ไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่
โอ้ ลืมข้าว
เก็บให้มันโล่งเอานี้ ตอนไหนจากทางด้านสิงโต ตึงกายกรรมแม่ นี่แล้วเดินทางไปกราบ
ลืม
คณะกรรมการรุ่นที่77แม่
โอ้หามเลยเอากระเป๋าไป
ปรบมือดังๆให้คณะกรรมการการจัดงาน
ยิ่งใหญ่อลังการครับสิงโตมงคลครับแม่จามรี
ลืม
น้องคารวะ ลูกศิษย์ของปึ้งเถ่ากงมา ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง กราบขอบพระคุณท่านประธานการจัดงานครับและคณะกรรมการเท่านั้นทุกท่าน รูปหัวได้ครับ
คนร้ายครับเมื่อนี้
รูปหัวแม่จามรีขอพร ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ด้านล่างพยายามเคลียร์ของครับเดี๋ยวดู เราอยากให้สถานที่นั้นกว้าง เพื่อที่พี่น้องจะได้ชมกันอย่างจุใจ วันนี้กราบขอบพระคุณครับเฮียเปีย บริษัทจะเป็นทางด้านเหล่าโอเอกอ
คนหลายครับ
และทางด้าน
คนหลายหลายครับ งานเหี่ยวเมืองพลครับ
ทีมงานของลูกไทยมงคล กราบขอบคุณคณะกรรมการรุ่น
โอ้ทอดคนแล้วครับ
77นี่นะครับมาแรงครับโอ้โห จัดการยิ่งใหญ่แบบนี้ มีลูกทุ่งหมอลำพระพุทธรวมมิตร
เอาทุกคนครับฟังผลก็มีครับ
รัฐะทางด้านสิงโตลูกชัยมงคล และมังกร เจ้าไตลาวันนี้เดินทางมาแล้ว หรือจะเป็นทางด้านทีมงานเอกกองปู จากทีมงานของ น้องบัวรำพู ราชสีมงคล เดินทางไปน้อมกราบไหว้คารวะ
นี่ก็เสียวก็เข้าไป
เวลาใครที่มีโอกาสได้สัมผัสสิงโตใกล้ๆนะครับมีโอกาสได้ลูบได้จับ
เบิ่ง หมอลำข้างบนอยู่ครับ บ้านเริ่ม
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีครับ
เอาเครื่องมือ ทั้งไขควงทั้งหยังอยู่ในกระเป๋า
ให้ครอบครัวของท่าน มีแต่ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
ลืมเอาออกไหม ไขควงไขหยังอยู่ในกระเป๋า
เทพเจ้าไทยซีเนียยังแจกก้อนทองกันอยู่ครับแม่
ลืมว่า กระเป๋านี่มันเป็นกระเป๋าเครื่องมือเนาะ
นี่นะ
ต้องเอาไขควงยังไปเก็บก่อน <laughs> เพราะว่าเขาตรวจคนเขานะพี่น้อง
นะขอเปิดทางให้สักนิดหนึ่ง
จะเข้าก่อน
ด้านข้างหลังรถ
คนหลายหลาย
เราจะไปเก็บ นะครับ ทางด้านอุปกรณ์การแสดงเพื่อที่จะให้ลานมันกว้าง เพราะตอนนี้ พี่น้องอำเภอพล ขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่ เปิดหนทางให้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะนำโต๊ะ แล้วก็ทางด้านถ้ำครับเดี๋ยวจะระเบิดถ้ำมันจะมีผุ นะครับขออภัยด้วยน้องๆหน้าถ้ำหลังถ้ำ ขออภัยเอกอด้วยครับ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดทางขออภัยสักนิดหนึ่ง ยกเข้าไปเก็บแล้วจะค่อยมานั่งไป กราบแทบเท้าประทานอภัยจริงๆครับ เรามาช่วงเย็นนี้ผ่านไปนี่โอ้โหเวลานี้กว้างมาก แต่บัดนี้ครับบารมีของปึงเขาคงมาก สถานที่โอ้ยยกแล้วขออภัยครับเปิดทางนิดนึงมันเหล็ก ระวังสักนิด และเดี๋ยว
สวัสดีครับไปเปลี่ยนอันนี้ไหมครับ
ขออภัยครับ
เปลี่ยนชุดไหมครับ
นะครับเดี๋ยวเรา
มื้อนี้มันเป็นวันอันนี้เขา ต้องใส่สีแดงพอดีแล้วเอาอันนี้กระเป๋านี่ไปเก็บลืมข้าวว่า มีไขควงเช็คไฟมีหยังบูหลายอย่างครับอยู่ในกระเป๋าลืมเอาออก อันนี้ครับ ใบแม่เลยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ซีออกท่าอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปเก็บก่อน ลืมข้าว ว่ากระเป๋าครึ่งมันมีไขควงเช็คไฟแง่มีหยัง เพราะว่าเขาสิยึดนะ <laughs> งานงิ้วนี่งานฟรีเด้อครับแต่ว่าก็สิมีเขาสิล้อม เขาสิล้อมอยู่ เพื่อว่าบ่ให้มีเรื่องกันนะคนมาหลาย พอเริ่มได้ย่างกลับเพื่อละครับ จอดรถ ไปเบิ่งบรรยากาศไปเนาะ อาจจะสั้นหน่อยนึงเด้อพี่น้องลืมเอาขากล่องมาเดี๋ยวพอดีละไปรอบนี้ก็ไปเอาขากล่องมา นี่แหละครับงานหน้างานอยู่นี่ ฟังผลกับของกินครับเพียบ เอา เดี๋ยวไปเอาขากล้องเดี๋ยวจะได้ไล่สด กับบรรยากาศในงาน ให้พี่น้องได้เบิ่งงานงิ้วอยู่เมืองพลครับ คนหลายอีหลีครับพี่น้อง นี่ก็มารำถวาย น่าจะเป็นทีมงานของคำพุนแหละครับ ประมาณนั้น ครับ งิ้วก็ยังแสดงอยู่ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อครับ เขียวแนวซับ <laughs> เขียวเจ้าเสน่ห์ เอาเขียวเจ้าเสน่ห์ออกเราใส่ สี ประจำ ในงานเขาก็ เป็นสีแดงนะในงานงิ้วงานหยังเขาใส่เสื้อสีแดงให้เขา พ่อได้เป็น นะครับ จะมีหอดจัดงานเตะบอลพร้อมครับ กีฬาก็เพียบ <laughs> ว่าแน่นอนนี่เลย
เป็นเลย
คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง ก็ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งในงานงิ้วเมืองพลครับผม เดี๋ยวก็เอาอันนี้ไปเก็บก่อน แล้วก็จะเอาไอ้มือจับกล้องมา แล้วก็จะได้ไลฟ์สดอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้อง แล้วค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ ในงานงิ้วเมืองพล งานงิ้วเมืองพลคนหลายหลายเลย โอเคเนาะพี่น้อง ก็น่าค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม